สวัสดีครับก็ เนื่องจากว่าในการทำข้อสอบ HSK ระดับ1นะครับ ผู้เรียนเนี่ยมักจะอยู่ในระดับ เริ่มต้นแล้วก็ คำสั่งที่ ในข้อสอบสั่งมาเนี่ยจะสั่งเป็นประโยคยาวๆครับหมายถึงว่าคำสั่งเช่นเขาเตือนว่าข้อสอบจะเริ่มแล้วหรืออะไรอย่างนี้ครับซึ่ง บางทีเนี่ย อาจจะยังฟังไม่เข้าใจเราก็เลยจะมาอธิบายให้ฟังนะครับว่าคำสั่งที่ได้ยิน ในข้อสอบ HSK บ่อยๆเนี่ยเขาสั่งว่าอะไรบ้างนะเพื่อ เป็นการเตรียมตัวนะครับ เราจะได้ไม่เข้าใจผิดว่าที่เขากำลังพูดอยู่นั้นเป็นข้อสอบที่เริ่มแล้วหรือยังหรือเป็นแค่ตัวอย่างนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยก็ประโยคแรกนะครับเดี๋ยวจะลองฟังกันก่อนฮะ
HSK
สักครู่นะครับ
大家好，欢迎参加 HSK 一级考试。
ครับผมก็大家好欢迎参加 HSK 一级考试เขาจะพูดประโยคนี้3รอบนะครับ ประโยคนี้แปลว่าอะไรแปลว่าสวัสดีทุกๆคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การสอบ HSK ระดับ1คำศัพท์ในที่นี้ก็คือต้าเจียต้าเจียคือ everyone นะครับ แล้วก็ต้าเจียเห่าก็เหมือนคำว่าหนีเห่าอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ ฮวนหญิงฮวนหญิงแปลว่ายินดีครับยินดี参加แปลว่าเข้าร่วม แล้วก็ HSK ก็คือการสอบ HSK 一级考试一级หมายถึงระดับ1ครับ E ก็คือ E 2 E 的 E 2 3 4อะไรพวกนี้นะครับส่วน G ก็คือ ระดับ แปลรวมๆก็ตามนี้เลยครับเขาก็จะแนะนำก่อนว่าพูดก่อนว่ายินดีต้อนรับเข้าสู่การสอบ HSK นะ
大家好，欢迎参加 HSK 一级考试。
大家好，欢迎参加 HSK 一级考试。
HSK 一级听力考试分四部分，共20题。
แล้วก็ต่อมานะครับที่เขาพูดก็คือ HSK 一级听力考试分四部分共20题ก็คือว่าการสอบ HSK ในส่วนของ part การฟังนะครับ ในระดับหนึ่งเนี่ยจะแบ่งออกเป็น分四部分ก็คือแบ่งเป็น4ส่วน共20题ก็คือทั้งหมดมี20ข้อนะครับ ก็ถ้าจะ ดูจากวิเคราะห์คำศัพท์นะครับ ก็คือเฟินแปลว่าแบ่งครับเฟินนี่เฟิน เฟินแล้วก็ซื่อ部分分ก็คือแบ่งซื่อก็คือสี่部分แปลว่า ส่วนนะครับ แล้วก็คำว่า ก้งแปลว่าทั้งหมด ก็ตามนั้นเลยครับ การสอบ การฟัง HSK ระดับ1แบ่งเป็น 4 ส่วนทั้งหมดมี 20 ข้อ
请大家注意，听力考试现在开始。
ประโยคนี้เป็นประโยคที่สำคัญมากครับ เขาบอกว่า请大家注意听力考试现在开始แปลว่า ขอให้ทุกคน เตรียมตัวครับ ระมัดระวัง การสอบการฟังเนี่ยจะเริ่มขึ้นณตอนนี้แล้วนะครับ ก็คือ คำศัพท์ตรงนี้นะครับ ก็คือ请大家大家เราก็อย่างเหมือนคำว่า大家好ครับแปลว่า大家แปลว่าทุกๆคน注意ครับคำนี้注意แปลว่าระมัดระวังฮะ听力考试现在开始现在แปลว่าตอนนี้ แล้วก็开始ก็คือเริ่มต้นนะครับ โอเค ก็คือถ้าได้ยินประโยคนี้เนี่ย ก็เตรียมตัวไว้เลยนะครับว่า ข้อสอบเนี่ยกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว
第一部分，一共5个题，每题听2次。例如，
โอเคครับ ต่อมา第一部分一共五个题，每题听两次。例如ก็คือ第一部分ใน part แรก一共ก็คือทั้งหมด五个题มีทั้งหมด 5 ข้อครับ แล้วก็每题ก็คือทุกๆข้อเนี่ย听两次ก็คือ เขาจะพูดให้ฟังให้เราฟังเนี่ย2รอบ แล้วก็ คำนี้ครับสำคัญครับ例如คือ example ครับ คือเป็นตัวอย่าง ฉะนั้นเนี่ย บางคนที่ไม่รู้คำว่า例如นะครับ ก็พอได้ยินแล้วเนี่ยจะนึกว่าเขาเนี่ยเริ่มทำข้อสอบแล้ว ก็ไปตอบเลยทำให้ตอบผิดนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาจะแค่ยกตัวอย่างให้ฟังก่อนนะครับว่า part นี้ทำยังไงตัวอย่างข้อสอบเป็นยังไงอะครับ แล้วก็ถึงเริ่มครับ โอเค ต่อมานะครับ อันนี้ก็สำคัญครับ现在开始第ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด题แปลว่า เนี่ยจะเริ่มทำข้อนี้ณตอนนี้แล้วนะครับ อย่างเช่น现在开始第一题ก็จะเริ่มทำข้อ 1 ณ บัดนี้ 现在แปลว่าตอนนี้นะครับ แล้วก็开始ก็คือเริ่มต้น ตี้ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดถีก็คือลำดับข้อที่ ถ้าเราได้ยินอย่างนี้แล้วเนี่ยก็เตรียมฟังนะครับ แปลว่าข้อนั้นเนี่ยจะเป็นข้อสอบแล้วจะไม่ใช่แค่ตัวอย่างนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ อันนี้ก็สำคัญเหมือนกัน听力考试现在结束ก็คือว่า ข้อสอบการฟังเนี่ย ตอนนี้ได้จบลงแล้วครับ听力考试现在结束结束คือ end แล้วครับ จบแล้ว ครับผมก็คำสั่งก็จะมีประมาณนี้ครับ ที่จะได้ยินบ่อยๆ ก็คือที่ต้องจำแม่นๆเลยก็คือ现在开始อันนี้แปลว่าเริ่มแล้วนะครับ กับคำว่าลี่หลูนี้คือจะเป็นแค่ตัวอย่างครับ ก็ขอบคุณมาก